พี่เปามี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๋าออดค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
คืนนี้ เป็นประสบการณ์ ของพี่เปามี่ที่เกิดขึ้นที่บ้านของตัวเอง
ที่ใกล้ๆบ้านนะคะเป็นร้านอาหาร
ใกล้ๆบ้าน เป็นร้านอาหารนะฮะโอเค
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับพี่เปามี่ครับอยากฟัง
ค่ะ เรื่องเนี้ยค่ะ เท่าที่ไล่เวลาดูเนี่ยจะเกิดก่อนโควิดประมาณปีหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะคือใกล้ๆบ้านพี่เปาเนี่ยตอนจะเดินเข้ามามันจะเป็นตรอกเล็กๆนะคะสมมุติถ้าเราเดินออกไปอ่ะ ช่วงนั้นน่ะขวามือสมมุติออกจากตรอก บ้านแล้ว
ฮะ
ขวามือจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ฮะ
ที่เขา เปิดเช่าบ้านอยู่อาศัยของคนนะคะเปิดเป็นร้านตามสั่งแล้วก็มีสวนน่ารักน่ารักให้ลูกค้าไปนั่งได้ด้วย
ฮะ
นะคะ ทีนี้ ร้านเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนแม่ครัว ไปเป็นช่วงๆแม่ครัวบางคนก็มาอยู่2 ปี
ฮะ
พอ ลูกค้าติดแล้วเขาก็ไปเปิดเขาเองที่อื่น
อ่า
ทีนี้ เจ้าของไม่ใช่เจ้าของบ้านค่ะเจ้าของร้านที่เช่าต่อจากเจ้าของอีกทีเขาชื่อพี่อ้อย นะคะพี่อ้อยเป็นคนพูดเพราะทีนี้ล่าสุดเนี่ย
ฮะ
เขาก็ได้แม่ครัวใหม่มา ชื่อน้องสวยคือสวยจริง แต่ว่าเขาไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วก็อายุประมาณ45แต่ยังจัดว่าสวยเลยล่ะค่ะสวยมาก
ครับ
นะคะ แล้วก็ทำอาหารอร่อย เขาก็เพิ่งมาเริ่มทำใหม่ๆแต่ท่าทางคล่องแคล่วทีนี้ ช่วงนั้นเนี่ยพี่อ้อยกับน้องสวยอะเขาก็ทำกันอยู่2คน ก็จะไม่มีเด็กเสิร์ฟความที่พี่เนี่ย ชอบแวะไปหาเขาก็เลยไปช่วยเขา ช่วยเช็ดจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ น้องสวยนี่ฝีมือดีนะทำพวกแกงส้มชะอมทอดเนี่ยใส่กุ้งเนี่ยอร่อยมาก
ครับ
นะคะ ทีนี้ เขาก็เริ่มขายดีขึ้นหลังจากที่แม่ครัวชุดเดิมเนี่ยเขาย้ายไปเปิดเอง นี่น้องสวยก็ทำไปจน
ฮะ
พี่เปาก็ได้คุยกับพี่อ้อยแล้วน้องสวยจนสนิทสนมกัน
ครับ
นี่วันนั้นเนี่ย วันที่เจอเรื่อง ประหลาดแต่ปัจจุบันก็ชินแล้วอะ คือ ประมาณสัก4 โมงเย็น 4 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นช่วงก่อนที่ลูกค้าช่วงเย็นจะเข้านะคะ
ครับ
พี่ก็ไป ช่วยเขาเช็ดจานคือเขาล้างจานเสร็จเขาก็จะผึ่งแดดไว้ เราก็ ไปช่วยเขาเพราะมันสนุกสำหรับพี่
ครับ
ก็ผ้าขาวบางเช็ดเช็ดจาน ส่วนพี่อ้อยกับน้องสวยอ่ะเขาก็อยู่ในครัวมันจะเป็นครัวแบบเปิดที่ลูกค้ามาสั่งอาหารแล้วเห็นว่าเขาทำอะไรกัน
อืม
ส่วนพี่เปาอ่ะ ก็จะยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เนี่ยมันอยู่ระดับ พุงเราอะค่ะระดับพุง
ครับ
แล้วก็เช็ดจานไปเรื่อยๆก็ คุยกัน ทีนี้ช่วงนั้นมัน4 โมงเย็นพอดีจำได้เพราะนาฬิกามันอยู่ตรงหน้าเราสูงขึ้นไป ก็บรรยากาศก็เงียบๆสบายๆอยู่ดีๆกำลังเช็ดจานอยู่
ครับ
ไม่มีปี่มีขลุ่ย มันก็มี สิ่งที่รูปร่างเหมือนเด็กอะค่ะ
ฮะ
โผล่มาแทรกระหว่าง พุงพี่เปาที่ชนอยู่กับเคาน์เตอร์เตี้ยๆนั้นน่ะมันเสียดขึ้นมาเลยค่ะ
ฮะ
เห็นหน้าเห็นด้วยตาเปล่าเลย ว่ามันเป็นเด็ก
ฮะ
เด็กนะคะ
ฮะ
แล้วก็หัวเราะร่วนแบบ เสียงเคยดูหนังผีไหมคะเสียงแบบนั้นนะคะเสียงดังลั่นเลย
ฮะ
แล้วเด็กที่ว่าเนี่ยค่ะ คือความที่หน้าพี่กับหน้าผีเด็กเนี่ยเรียกผีเด็กเลยแล้วกันเพราะมันไม่ใช่คนแน่ตอนที่เห็นเนี่ย
อา
คือตกใจนิดนึง
อืม
ห่างกันแค่สักประมาณครึ่งฟุตอะค่ะ มันโผล่มาอย่างนี้เลยค่ะต่อหน้าเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก็หัวเราะดังลั่นเลย แล้วฟันมันหลออะค่ะฟันเป็นเหมือน
อืม
เด็กที่แมงกินฟันทั้งปากอะค่ะ
ครับ
หัวเราะมา แล้วก็หัวโตแต่หน้าเขาเนี่ยความที่มันใกล้เนี่ยเห็นเหมือนว่า ประแป้งขาวๆอะแบบประแป้งไข่จิ้งจกอะค่ะที่ผู้ใหญ่ชอบปะหน้าให้เราตอนเด็กๆนะคะเวลาอากาศร้อน
ครับ
ก็มันแล้วก็มันเสียดขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็คาอยู่งั้นแล้วก็หัวเราะใหญ่เลยพี่ก็มองหน้าผีแล้วพี่ก็งงแป๊บเดียวก็หายไป แล้วพี่ก็หันมาถามพี่อ้อยกับน้องสวยเพราะเราไม่อยากเชื่อสายตาบอกว่า ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะไหมคะ
ฮะ
เขาบอกไม่มีนะก็อยู่กันเงียบๆนะคะ พี่อ้อยบอก
อืม
ทีนี้พี่บอกเอาสวยได้ยินไหมคะ น้องสวยก็บอกไม่มีก็อยู่กันเงียบๆเนี่ยหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ
ทีนี้พี่ก็มองหน้าสวย แล้วเห็นว่ามันเห็นขึ้นมาเองไงจะอธิบายว่าเห็นว่า ตอนอายุ16ปีใช้คำนี้มันมีแค่เนี้ย ตอนอายุ16ปีพี่ก็เอ๊ะอะไรเหรอตอนอายุ16ปี
ครับ
สวยนี่เขาน่าจะอายุตอนเกิดวันนั้นน่าจะอายุประมาณ45นะคะแต่สิ่งที่เห็นหน้าเขาบอกตอนอายุ16ปีทีนี้พี่ก็บอกว่า
ฮะ
ไม่ได้ยินจริงๆเหรอคะ
ฮะ
เสียงเด็กเนี่ยมันหัวเราะดังลั่นเลยอ่ะ แล้วเนี่ยมันโผล่มาตรงเคาน์เตอร์ต่อหน้าเปาเลยอะค่ะ
เออ
ทุกคนก็บอกเสียงโทรศัพท์หรือเปล่าคะ พี่ก็บอกว่า โทรศัพท์อะไรมันจะเป็นเสียงแบบผีเด็กหัวเราะร่วนขนาดนี้ มันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ทีนี้สองคนนั้นเขาก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กแต่พี่ก็เลยหันไปจ้องน้องสวยเนี่ยแหละแม่ครัวแล้วก็มองเขานิ่งๆเขาก็เลยหลบตาไปทำอย่างอื่นพี่ก็เอ๊ะ
อืม ครับ
หรือว่าคิดเลยนะคะตอนนั้นว่า ไอ้เจ้าผีเด็กหัวโตเนี่ย ที่มันดูทะลึ่งทะเล้นแล้วก็มาหลอกเราเนี่ย
ครับ
มันต้องเกี่ยวพันกับสวยแน่ๆคิดอย่างนี้
ครับ
ทีนี้ ในเมื่อทุกคนมีกันอยู่3คนวันนั้นก็ยืนยัน2คนนั้นยืนยันว่าไม่มีใครได้ยินอะไรพี่ก็บอกว่าเอาแล้ว
ครับ
ฉันได้ยินอีกแล้วคนเดียวแล้วเห็นกับตาอีกแล้วมันไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
แน่นอนที่สุดมีผีเด็ก
อืม
วันนั้นก็กลับบ้านไปก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ไม่ได้กลัวแต่จังหวะที่เจออย่างที่บอกมันตกใจ
ครับ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นประมาณสัก 11 โมงก็ นั่งล้างถ้วยน้ำที่ให้น้ำกับแมวตัวนั่งล้างมันมีหลายชุดก็ล้างอยู่ กำลังนั่งอยู่ มันรู้ว่า พี่ไม่ทราบจะอธิบายป๋าออสยังไง มันรู้ขึ้นมาว่าอ้อ เขาทำแท้งตอนอายุ16ปี
ครับ
อันนี้ไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นเองนะคะมันรู้ขึ้นมามันเหมือนรู้ขึ้นมาจากท้องเราอ่ะ อ้อเขาทำแท้งตอนอายุ16ปี เอาละพอรู้แบบนี้ปั๊บ ไม่ได้การ
อะฮะ
จะต้องขอไปถามให้แน่ใจทั้งที่มันเป็นเรื่องแบบก้าวล่วงไปในเรื่องส่วนตัวของคุณสวยเขาอะนะคะแต่
โอ๊ย ใช่
ความที่เราอยากจะหาคำตอบว่าเราเนี่ยเพี้ยนหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ผีเด็กเนี่ยมันเกี่ยวกับเขาจริงไหมตอนอายุ16ปี
ครับ
พี่ก็ปิดน้ำแล้วก็ เดินไปที่ร้านนี้แหละ ที่อยู่ใกล้บ้าน เดินไปก็เจอเหมือนเดิมเจอพี่อ้อยกับน้องสวย
ครับ
พี่บอกน้องสวยน้องสวยพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
ครับ
มาแอบคุยกันนิดนึงแล้วพี่ก็บอกว่าขอโทษนะ ถ้าพี่พูดอะไรผิดไปอ่ะพี่ขอโทษสวยด้วยเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
พี่ก็ถามว่า สวยเคยมีลูกตอนอายุ16เหรอคะ คือไปยุ่งเขาแบบนี้เลย
ครับ
เขาก็ หลบตานิดนึงแล้วบอกใช่ค่ะ แล้ว สวยก็เล่าว่า ตอนอายุ16อ่ะเขาไปอยู่ภาคใต้
ครับ
แล้วก็มีเสี่ยเลี้ยงอะค่ะ คือคนที่มีฐานะอายุเกือบเสียอายุ50ปี
อุ๊ย
เขาก็ ดูแลเลี้ยงดูน้องสวยให้เงินให้ทองซื้อทองให้ใส่ นะคะ
ครับครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเสี่ยก็มีภรรยาอยู่ที่บ้าน
ครับ
คนละอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ สวยเขาก็เชื่อว่าเสี่ยรักเขาจริง
ครับ
ตั้งแต่อายุ16เขาก็เลยท้องเขาก็ปล่อยให้ตัวเองท้อง
อา
เขาก็ท้องแล้วเขาก็หวังว่าจะได้อยู่เป็นครอบครัวเลี้ยง ลูกกับเสี่ยทีนี้
ครับ
สวยก็มองหน้าพี่เปามันร้องไห้แล้วก็บอกว่า ไอ้ที่พี่เห็นนะลูกหนูเอง
อ๋อเหรอ
เขาพูด ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยค่ะ ลูกหนูเองบอกเอ้า เกิดอะไรขึ้นเหรอ บอก หนูทำแท้งตอนอายุ10ตอนท้องได้7 เดือนอ่ะพี่
โอ้
7 เดือนนะคะพี่เปาก็ร้องแบบคุณป๋าออสนี่แหละบอกฮะ7 เดือนเลยเหรอ เขาบอกใช่เพราะทีแรกอะเสี่ยเขาก็ใจดีเขาก็ดีใจที่เราจะมีลูกกันเขาพูดอย่างนี้
ครับ
ทีนี้ <coughs> รู้สึกว่าภรรยาเขาอะอยู่ต่างอำเภอก็จะพอรู้เรื่องก็ไปบังคับเสี่ยให้เลือกว่า
อืม
จะยังไง จะเลี้ยงดูก็ได้แต่ต้องไม่มีลูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เสี่ยเขาก็เลยมากดดันอันนี้สวยเล่าเองว่า ให้ไปทำแท้ง
ครับ
ทีนี้พี่บอกสวย แน่จะมันใช่ลูกสวยหรือเปล่าไอ้ผีเด็กเขาบอกใช่หนูรู้
อุ๊ย
เพราะว่าเขาอยู่กับหนูตลอด พี่ก็ฮะ ตั้งแต่อายุ16นี่มันจะ30กว่าปีนิดๆแล้วไม่ใช่เหรอคือ อีกเรื่องนึงความจริงแล้วสวยไม่ได้อายุ45หรอกค่ะ เมื่อ ก่อนโควิดเขาอายุ50ปีแล้วคือเขาชอบหลอกคนอะว่าเขาจะได้ดูอายุน้อยไงคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหตุการณ์มันก็30กว่าปีมาแล้วนะคะเขาก็ยอมรับบอกว่า
อืม
หนูก็คิดว่าเป็นลูกหนูเองนั่นแหละที่พี่เปาได้ยินมันหัวเราะอ่ะ
ครับ
พี่บอกอ้าวแล้วทำแท้งจริงๆเหรอเขาบอกจริงค่ะแต่มัน7 เดือนแล้วนะแล้วใครเขาจะทำให้
อืม
เขาก็สวยบอกหนูก็ไปคลินิกไงพี่ ทีนี้ <coughs> ขณะที่กำลังพูดอยู่กับสวยอะค่ะ
ครับ
คือพี่ก็เห็นขึ้นมาเองว่าเด็กมันมีครึ่งตัวอีกแล้วอะค่ะ
ครับ
มันเห็นแบบโดยที่เราไม่ต้องจินตนาการนะคะป้าออสคือ ไม่ต้องคิดไม่ต้องผ่านความคิดอะมันเห็นขึ้นมาอย่างนั้นอะ
ครับ
ว่า เด็กคนนี้ เขามีแค่ครึ่งตัวสมมุติว่าเรานึกถึงร่างกายเด็กที่โตมาหน่อยเหมือนเด็กเล็กๆอะนะคะที่โตทารกอะแต่มันเห็นสะดือเขาแล้วถัดจากสะดือมันขาดวิ่นไปหมดเลยอะ
ครับ ครับ
มันไม่มีขาไม่มีอะไรเลยทีนี้ <coughs> พี่บอกว่าเออแล้วเขาทำยังไงเหรอเขาบอกว่าหนูก็ไปหาหมอทำหมอเถื่อนนั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาก็ให้กินยาขับ ค่ะ แล้วก็เด็กก็ไม่ออก ทีนี้ หนูก็ไม่ได้ตกเลือดเขาว่าอย่างนั้นนะคะก็ไม่ได้ตกเลือดอะไรเด็กก็ไม่ออกทีนี้ หมอเขาก็เลยบอกเอางี้ละกันเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆตัดออกมาแล้วกัน
โอ้โฮ
จริงค่ะ
โอ๊ย
ไอ้คนเล่าก็เล่าร้องเล่าไปร้องไห้ไปแบบร้องไห้แบบซึมๆอ่ะไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟาย
อา
พี่ก็นั่งยืนฟังเขาด้วยความ เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันนะมันน่าสงสารเขาบอก
เออ
เขาก็เอาเหล็กอะค่ะเขาอธิบายอย่างนี้เลยบอกว่า เพราะว่าหนูก็สลึมสลือแต่เห็นว่าเขาเอาเหล็กเหมือนที่ปลายมันเหมือนกรรไกรอะค่ะค่อยๆดึงอะค่ะ
อืม
ตัดอะค่ะ เหมือนกับถึงร่างคนจากท้องอะค่ะ
เออ
ที่อายุ7 เดือนนะคะ
โอ๊ย
คือเหมือนจะใช้เครื่องดูดด้วยแล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆน่ะออกมาด้วย
อา
เพราะฉะนั้น พี่ก็ฟังแล้วพี่ก็อึ้งๆไปแล้วก็ถามว่าสวย แล้วสวยรู้ไหมว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาก็บอกว่าหนูก็ถามเพราะพี่อยากจะรู้ว่ามันไอเด็กผีที่พี่เห็นนะมันน่าจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
ครับ
เขาบอกว่า หมอก็บอกว่าอย่าไปดูเลยเพราะตรงนั้นน่ะไม่เห็นหรอก คือพี่ก็นึกออกเลยที่หมอบอกแบบนี้เพราะว่าเขาตัด
ครับ
ร่างกายอวัยวะเป็นชิ้นๆหมดแล้วอะเนื้อเด็กเนี่ย มันแล้วก็ค่อยดูดออกมาถูกไหมคะมันก็เหลือแต่ครึ่งบน
ครับ
โอ้โหแบบมันน่าสลดสังเวชเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้น
ใช่
หมอก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายแล้วสวยเขาก็บอกพี่ว่าแต่หนูเชื่อนะเขาเดินมาเขาจับแขนพี่สองข้างแล้วก็บอกว่า
ครับ
หนูเชื่อนะพี่ว่าลูกหนูฮะเป็นผู้ชาย
ครับ
พี่เปาก็บอกว่าเออพี่ก็เชื่อเพราะมันทะลึ่ง
อืม
ทีนี้ เด็ก เขาก็ทำ เขาก็อะไรคะแบบพอเขารู้แบบเนี้ยแล้วพี่ก็คือเขาบอกพี่พอพี่รู้แบบนี้พี่ก็แบบอ้าว แล้วมันนานแล้วนะสวยทำไมเขายังอยู่อีกอ่ะ
ครับ
ถูกไหมคะคือถ้าเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยเหมือนเราฟังคนที่ เรื่องเล่าที่นู่นที่เขาจะบอกว่า ถ้าใครทำแท้งให้ไปทำบุญให้เด็กถูกไหมคะเด็กจะได้ไปผุดไปเกิดแล้วแบบ
อา
ทำบุญให้เขาเรื่อยๆจะได้ไม่ติดค้างบาปกรรมต่อกันอุทิศให้ลูกเนี้ย แล้วสวยเขาก็เลยบอกว่าหนูเองแหละพี่ ที่ว่าพอทำแท้งเสร็จน่ะ
ครับ
หมอเขาก็บอกหนูว่าไม่ใช่แพทย์โรงพยาบาลนะคะคือหมอเถื่อนบอกหนูว่า
ครับ
เออเนี่ย เด็กมันก็โตแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ไปทำบุญให้ด้วยการเอาเบาะหาซื้อเบาะสำหรับเด็กอ่อนนะคะ
ครับ
ผ้าอ้อม ขวดนม ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เอาไปให้สถานสงเคราะห์แล้วก็ไปทำบุญที่วัดด้วยไปทำเหมือนสังฆทานอุทิศให้ลูกที่ตาย
ครับ
แล้วของเหล่านี้ไปมอบเพื่อจะได้เด็กน่ะ มีที่อยู่พี่เปาก็เลยถามว่าอ้าวก็ทำ ก็คงจะทำแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
ป๋าออสลองทายซิว่าสวยมันจะตอบว่าอะไร
ไม่ได้ทำใช่ไหม
ก็บอกหนูไม่ได้ทำหรอกพี่หนูเก็บของไว้กับตัวหนูนี่แหละ พี่ก็บอกฮะ ไอ้ที่นอนเด็กนี่นะ พ่อเนี่ย หนูมาอยู่ที่ร้านเนี่ยที่ห้องพักหนูก็ยังเอาของลูกไว้ที่นี่เลย
ครับ
พี่บอกอ้าว สวยเอาไว้ทำไม ก็หนูยังคิดถึงอยู่บอกนี่มัน30 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
สวยเขาก็เลยบอกว่า ตอนที่เขาไม่ให้ดูลูกอะว่าลูกหนูเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ หนูก็ไม่ได้เปิดดูตรง ท่อนล่างเขานะแต่ว่าหนูอะเอาแป้งทาแล้วปะแป้งให้ลูกไอ้ปะแป้งที่หน้านี่แหละค่ะที่เด็กมันโผล่มาเจอพี่เปาอะ
อ๋อครับ
คือมันปะแป้งแบบไข่จิ้งจกอะหน้ามันนวลขาวแบบ ผีเด็กทาแป้งอะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าโอ้ตายแล้ว พี่ก็สงสัยนะคะป๋าออดว่าเอ๊ะเขายังไม่ไปผุดไปเกิดเลยอะ
ใช่
เขาพี่ว่าเขาอยากจะแสดงตัวให้เพื่อให้เรารู้อีกสักคนหนึ่งว่า หนูยังอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแม่เขาก็ไม่เคยเห็นลูกเป็นตัวตัวแต่แม่เขาบอกว่าเขารู้สึกตลอดมาว่าลูกอยู่กับเขา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็
อ๋อ
พอมาบอกสวย ไปอีกวันวันนั้นก็คุยกันเสร็จจบเขาก็ซึมซึมไป
ครับ
ซึมซึมไปก็ไปทำกับข้าว ทีนี้พออีกวันถัดมาพี่อ้อยเนี่ยบอกว่า น้องเปาน้องเปา พี่ขอนะเรื่องนี้อย่าไปถามเขาอีก
ครับ
เพราะว่ากลางคืนเขานอนร้องไห้ทั้งคืนเลย
ครับ
สวยเนี่ย ร้องไห้คงจะเหมือนกับ สำนึกผิดนะคะบาปกรรมที่ทำกับลูกอ่ะ แล้ว ก็คิดว่าที่เด็กพี่เปาคิดเอาเองนะคะที่เด็กอ่ะเขาไม่ได้ไปเกิดเพราะเขายังไม่ถึงกำหนด เขาควรจะมาเกิดถูกไหมคะ
ใช่
แล้วเขาอาจจะต้องมาเกิดจนถึงอายุ40-50ถึงจะตายได้
ครับ
แต่เนี่ยเขาตายก่อนเวลา
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังอยู่แล้วให้เราได้รู้ว่า เขายังอยู่แต่ว่า ผีเด็กคนนี้ค่ะ
ครับ
มันมีความแปลกอย่างหนึ่งคือพี่เห็นแล้วพี่ก็พยายามนึกว่าไอ้ผีรูปทรงแบบนี้มันเหมือนที่ไหนนะมันเหมือนผีเด็กในเรื่องโกยโกยเถอะโยมเอ๊ะหรือว่าที่มีผีเด็กตามคุณโกติอะค่ะ
อ๋อ
คือหัวเขาใหญ่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฟันอะเล็กๆๆๆๆๆเรียงกันแบบฟันดำๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ ตัวซีดๆขาวๆแต่
อืม
แบบก็ปะแป้งที่หน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วหัวเกลี้ยงๆเลย
ครับ
เนี่ยค่ะที่เจอผีเด็ก มีอยู่ครึ่งตัว
และ หลังจากนั้น พี่สวยหรือว่าปัจจุบันพี่สวยยังอยู่ที่ร้านหรือว่าไปเปิดร้านใหม่แล้วครับ
เขาอะ ไป ปัจจุบันเนี้ยเท่าที่เขาเล่าเขาก็เลิกกับเสี่ยไปเลยนะคะหลังจากทำแท้ง
ครับ
พอจริงๆมันเป็นอุบายของเสี่ยที่ให้ทำแท้งแล้วจะได้เลิกกันไม่มีอะไรผูกพันกัน แล้วปัจจุบันเนี้ยสวยเขาก็ ย้ายไปอยู่แถวบางแคค่ะ ไปอยู่แถวบางแคก็คงไปทำอาหารอะไรสักที่หนึ่ง
ฮะ ฮะ
เพราะว่า พี่เคยโทรไปหาเขาแบบด้วยความที่เขา ที่นี่ก็ขายดีช่วงนั้นนะคะก่อนโควิด
ครับ
ทีนี้ร้านมันต้องหยุดเพราะว่าเป็นร้านที่คนมานั่งได้พอมีโควิด
อา
เขาก็เลยต้องไปทำมาหากินที่อื่นก็ย้ายไปอยู่บางแคไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อน ที่พอเราโทรไปหาจะถามไถ่ทุกสุขอ่ะคุณน้องสวยนี่ก็ มักจะพูดโทรศัพท์ทั้งวันเขาก็ไม่รับสายเรา ค่ะ
อ๋อครับๆ
นี่ค่ะป๋าออส เรื่องผีเด็ก
อืม ครับ แล้ว
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ พี่เปายังไปเช็ดจานที่ร้านหรือเปล่า
ร้านเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนผู้เช่าไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ นานๆก็จะแวะไปทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ เวลา สมมุติว่าจะไปสน.พหลเนี่ย ก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ย20ชุดไปให้น้องสลันนี่แหละ
ครับ
ที่เป็น
ครับ
ที่มีฉายาตำรวจกุ๊กไก่อะ
ครับครับ
ก็เนี่ยค่ะป๋าออด
นึกภาพตามตอนที่พี่เปาเล่าเนาะ ผมฟัง จำไม่ได้พยายามนึกอยู่ว่าใคร สักท่านหนึ่งอะเล่าให้ฟังเรื่องของตอนที่ไปทำแท้งแล้วเขาเอาเครื่องดูดแล้วเด็กพยายามที่จะหนีอะหนีจากแรงดูดอะ
อ๋อ ค่ะใช่ๆเคยเห็น ในสารคดีเมื่อหลายสิบปีเขาทำให้เราดู
อา
เด็กก็ตะเกียกตะกายหนี
แล้ว
ในท้องค่ะ
น่าสงสารนะแล้ว7เดือนน่ะคุณผู้ฟังเด็กเนี่ย เป็นครบ32แล้วรอแค่ความสมบูรณ์ที่มากขึ้น
อ๋อ ใช่ๆ
ถูกไหมครับ
จริงจริงค่ะ
แล้วถูกเอากรรไกรตัดอะคือเด็กน่ะโดยธรรมชาตินะคุณผู้ฟังเวลาเขาจะคลอดเขาจะกลับตัวถูกไหมพี่เปา
ค่ะ
และเขาก็เอาหัวออกมา ในขณะที่เขา7เดือนผมก็นึกภาพตามว่าเขายังไม่กลับหัว
ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าเท้าเขาอยู่ด้านล่าง ที่หมอบอกว่าตัดไม่ต้องดูเพศหรอก
ค่ะค่ะ
แสดงว่าตั้งแต่ปลายเท้าของเขาอะ
ค่ะ มันไม่เหลือมัน
พี่เปาก็เลยเห็นเขาครึ่งตัวแล้วด้วยความรักความผูกพันของแม่กับลูกที่ คือ
โอ้โฮ
อยู่ด้วยกันมา7 เดือนแล้วฉันถูกบังคับอะ จะด้วยนั่นคือไม่ดราม่านะคุณผู้ฟังด้วยการตัดสินใจของคนคนหนึ่งที่อายุ16ปีวุฒิภาวะวัยวุฒิเขามีแค่นั้นใช่แล้วถูกคนชั่วๆหลอกอ่ะ
ค่ะ ใช่โอ้ยังเด็กอยู่เลยเนาะ โอ้โฮ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮ เออจริงค่ะป๋าอ๊อด พี่เปาก็เออ16ปีนี่ก็ยังเด็กหญิงใช่เอ๊ะเป็นนางสาวยัง
ถ้า 30กว่าปีที่แล้ว
ก็ยังเป็นผู้เยาว์อยู่เนาะ
30ปีที่แล้วเป็นผู้หญิง นี่ถ้าฟ้องย้อนหลังได้นี่เสียติดคุกหัวโตเลยนะ
เป็นเด็ก อ้อ ใช่ใช่เพราะเป็นผู้เยาว์นี่เนาะ
เออ
โอ้ อือพี่ก็ไม่นึกนะว่ามันเป็น เรื่องจริงตอนที่ พอเห็นผีเด็กแล้วก็ไปมองหน้าสวยแล้วเห็นว่า มันมีเหตุอะไรไม่รู้ตอนอายุ16
ทำไม
แล้วความอยากรู้ของตัวเรานะว่าเอ๊ะนี่เราคิดไปเองว่าต้องไปยืนยันให้ได้เขาก็เลยจำเป็นต้องเล่าทั้งหมด
อืม ฮะ
โอ๊ยป๋าอ๊อดป๋าอ๊อดเป็นคนที่แบบเจ๋งมากอะที่อธิบายได้ว่า คือพี่สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาตัดท่อนล่างเด็กไปแล้วมันเหลือครึ่งหนึ่ง
ฮะ
อ๋ออ๋อเด็กยังไม่กลับหัวนี่เองนะคะ
ครับใช่พี่เปา
โอ้โฮตายๆๆ
คือถ้าผมไม่ได้เป็นคนจัดรายการเขาบอกว่าผมน่าจะจบถึงด็อกเตอร์เป็นขั้นต่ำฮะ
เก่งมากอะ
ที่สุดนะครับ
ป๋าอ๊อดอะรายละเอียดดีมากอะแม่นยำเออจริงด้วยอะ
ครับ ฮะ
น่าสงสาร
สงสารน้องมาก
ค่ะ
อืม
ป่านนี้ก็คงไปอยู่กับคุณแม่เขาแหละค่ะ
ใช่ครับใช่พี่เปาผมขออนุญาตถามนิดนึงแต่ฟังพี่เปามาสักสองเรื่องผมฟังเรื่องพี่เปามาสักสองเรื่อง
เพราะ ค่ะ
ทำไมพี่เปาเห็นแบบนั้นน่ะแล้วปัจจุบันนี้ยังเห็น อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ เดาว่าคิดว่า มันเห็นขึ้นมาเอง จะมันก็เห็นเองแล้วก็ อย่างล่าสุดมันก็เห็นอีกเช่น อย่างแถวตลาดบางเขนใกล้บ้าน
ฮะ
นะคะก็จะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งผมขาวๆแล้วเขาก็ เหมือนสติไม่ค่อยดีหน่อยๆแต่ก็มีคนมาจ้างเขานะคะตรง ไม่ใช่วินที่ปากซอยใกล้ร้านยา แต่เป็น วินย่อยที่มีเขาอยู่คนเดียว ทีนี้พี่ไม่เห็นคนนี้นานแล้วพี่ก็มาถาม วินมอเตอร์ไซค์ใกล้บ้านเนี่ยใกล้ร้านขายอาหารเนี่ยบอกว่าเออตาสมปอง
ครับ
คนบ้าที่เคยมาขออาศัยนอนที่กระท่อมวินเนี่ยไปไหนพี่ไม่เห็นหลายเดือนแล้ว
ฮะ
ตาสมปองก็บอกว่ามันตายแล้วพี่เขาถูกรถชนตายพี่ก็เชื่อเพราะพี่ไม่เห็นนานแล้ว
อืม ครับ
แต่คุณป๋าออส เมื่อ5 วันเนี่ยพี่นั่งรถกระป๋อไปตลาดแล้วก็นั่งรถกระป๋อกลับ
ฮะ
พี่ก็มองไปเรื่อยๆตรงวินเขาอะเพราะว่าไม่เห็นเขานานมากแล้วเป็น5-6
ฮะ
เดือนน่ะ นะคะ พี่เห็นเขานั่งอยู่แล้วนั่งแล้วก็เงยหน้ามายิ้มให้พี่ด้วยอ่ะ
<chuckles> โอ้
พี่เปาก็เลยคิดว่าเอ๊ะตายจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
หรือว่าตาสมปองมาหลอกเราเล่น
ฮะ
แต่ตาปองเนี่ยตอนที่เขาพูดเนี่ยเขายืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะว่ามันตายแล้วพี่จริงๆเพราะความที่มันทั้งบ้าทั้งเมาอ่ะ
ฮะ
ก็เลยโดนรถชนตาย
ฮะ
พอตอนผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดตอนเช้ามืดเนี่ยพวกวินที่ปากทางเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้เนี่ยตายแล้ว
ฮะ
ทีนี้ ที่ป๋าออสถามว่าทำไมเห็น
อืม
มันก็เห็นขึ้นมา เอ๊ะมันเห็น สมมุติอย่างนี้ด้วยกันสมมติพี่เปาเพิ่งฟังน้องผู้ชายคนหนึ่งแถวบ้านแต่เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะไม่ใช่เด็กๆเขาก็มาชอบมาเล่าธรรมะให้ฟังดึกๆคือแถวบ้านนี่มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวชายสี่หมี่เกี๊ยวอร่อยมาก
ครับ ครับ
เราก็จะบางทีดึกๆก็ไปสุมกันอยู่ตรงนั้นเราก็นั่งคุย
ครับ
น้องผู้ชายท่านนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเป็นลูกศิษย์พระป่า แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อท่านอ่ะพี่ก็ไม่ได้ถามนะคะเราบอกเขาเป็นลูกศิษย์ฟังธรรมอะไรเขาบอกว่าพี่เปาเนี่ยนะ พี่อ่ะไปเที่ยวสงสัยในเรื่อง สิ่งที่ไม่ควรสงสัยมันมีหลายข้อในทาง ธรรมะในทางพระศาสนาเขาว่างั้น
ฮะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถูกหรือไม่ถูกเพราะพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาบอกว่าอย่างเช่น พี่ไม่ต้องไปสงสัยใน ผู้ที่ได้ฌานสี่ พี่บอกมันเป็นยังไงเพราะว่าเขาอธิบายว่าอย่างผู้ที่ได้ฌานสี่ เขาจะเห็นเขาก็เห็นขึ้นมาเลย
ฮะ
เขาว่าสมมติเขาท่าน ผู้นั้นจะเห็นเทวดา จะเห็นเปรตผีก็เห็นขึ้นมาเอง
ฮะ
เลย เราไม่รู้เหตุของท่านเหล่านั้นหรอก
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้สร้างเหตุแบบนั้นเขาอธิบายพี่เปาแบบนี้
ครับ
แต่พอเขาเล่าแบบนี้พี่นึกถึงใครรู้ไหมคะป๋าออส
ใครครับพี่เปา
ขออภัยที่ขอประทานโทษที่ นึกถึงคุณหมอบีที่ช่วยพระอาจารย์เจ้าคุณ
อ๋อ
กฎ
ฮะ
เพราะว่าพี่เคยดูคุณหมอบีเนี่ยเขาเห็นนะเขามีตาในที่มันเปิดสว่าง
ฮะ
เขาไม่ได้สร้างเรื่องขึ้น เขาก็เห็นหลายท่านที่เป็นอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเขาคงฝึก สมาธิ
ฮะ
จน ไปถึงขั้นฌานแต่พี่เปาก็ไม่รู้อีกเหมือนกันส่วนพี่เปาเนี่ย
ฮะ
มันก็เห็นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ทราบ
ครับ อา
ค่ะ
ครับโอเคครับพี่เปาผมก็จะได้ฟังเรื่องจากพี่เปาอยู่บ่อย
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปสืบด้วยนะคะป๋าออสให้แน่กับใจเลยว่า
ๆตาสมปอง
คน ที่เงยหน้ามาจากฟุตบาทแล้วยิ้มให้พี่มันตายจริงไม่จริง
ฮะ
พี่ข้องใจอยู่เนี่ยแหละว่า
ครับ
ทำไมมันเงยหน้ามายิ้มให้เราเฉพาะตัวเลยนะ
แต่ว่าพี่เปามี่ไม่ได้ฌานสี่พี่เปามี่แค่ขี้สงสัยถูกไหม
มันเป็น ใช่ค่ะพี่เปาตอบไม่ได้ไม่รู้
อืม
ไม่ทราบเลย
อาๆๆไม่เป็นไรนะพี่เปานะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะป๋าออสค่ะ
ขอบคุณครับผมพี่เปาสวัสดีครับครับ
นอน เดี๋ยวนะคะนอนหลับฝันดีให้ผีเด็กไปหาไหมคะ
ครับ โอ้คงเข้าบ้านผมไม่ได้ครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับพี่เปา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ